สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอู่หลานกำนันสุดนะคะ ลูกค้ากำลังได้เลิกนะคะ คันนี้เป็นฮีโน่หน้ายักษ์นะคะ เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะคุณลูกค้า เป็นหัวตอนเดียวนะคะคันนี้ มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูสเปคคันนี้กันเลยค่ะ ความยาวกระบะสามเมตรหกสิบนะคะ ส่วนฝาข้างนี่คือห้าสิบห้านะคะคุณลูกค้าเสาแปดสิบนะคะ ลูกค้าบอกขอสูงนิดนึงนะคะเพราะว่าลูกค้าสั่งแบบว่า ใช้ในงาน ขนส่งวัสดุก่อสร้างนะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะคุณลูกค้า สีขาวมุกม่วงนะคะคันนี้หวานแหววเลยค่ะคุณลูกค้า แต่งในสไตล์เรียบๆนะคะ ไม่เน้นอของแต่งเยอะนะคะ ราคาที่แบบว่าลูกค้าแบบ สบายกระเป๋านะคะ คันนี้แม่ค้าปล่อยไปที่หกแสนแปดหมื่นบาทถ้วนนะคะคุณลูกค้า แม่ค้าจะพาลูกค้ามาชมช่วงล่างนะคะ อันนี้เป็นกระบอกอ่า สี่ตันเล็กนะคะทั่วไปเป็นมาตรฐานเลยนะคะ อ่าคาซีนอกค่ะคุณลูกค้า ดูได้เลยนะคะ การเก็บรายละเอียดของอู่เรานะคะ การวางฐานดำนะคะ หัวอัดจาระบีเราใส่ให้ทุกตัวนะคะ ลูกค้าไปอัดจาระบีเองนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ทั้งสองลูกเลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้ากำลังเทสรถนะคะ
ไปแล้วกลับบ้านกับพ่อเลย
ในแต่ละคันนะคะลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะชอบสเปคไหนสไตล์ไหนนะคะหรือว่าสีลายการ์ตูนนะคะตกแต่งอะไรยังไงนะคะลูกค้าสั่งได้หมดเลยนะคะอ่าคันนี้ลูกค้าก็สั่งเอาแบบว่าในสไตล์เรียบๆนะคะ สีขาวสะอาดสะอาดนะคะคุณลูกค้าไม่เน้นแบบว่าอ่าหวือหวานะคะเหมือนรถวัยรุ่นนะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบนะคะ เรามาดูภายในกันนะคะ สวยงามเลยนะคะ คุณลูกค้าอ่าดูได้เลยนะคะว่าการเก็บรายละเอียดทำความสะอาดภายในของอู่เรานะคะ อ่าสะอาดสะอ้านแค่ไหนนะคะ คุณลูกค้า ลงแว็กให้เรียบร้อยนะคะ อ่า สวยงามนะคะ คุณลูกค้า ก่อนออกนะคะแล้วก็จะเช็คอ่า เกน้ำมันนะคะ ความร้อน อ่าเป็นยังไงขึ้นปกติไหมอะไรยังไงนะคะ อ่าตอนนี้ลูกค้าก็สตาร์ทไว้นะคะ ลองเปิดแอร์เปิดอะไรดูว่าเย็นโอเคไหมคือเราต้องเช็ครถก่อนลูกค้าจะออกนะคะ ตัวเครื่องนะคะ คุณลูกค้าเป็นห้าสูบนะคะ เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ อ่าเป็นอีกรุ่นนะคะที่ฮอตแล้วก็ฮิตมากเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ อ่าลูกค้าฟังเสียงเครื่องได้เลยนะคะ หลังหัวนะคะ อ่าแผ่นกันความร้อนจะมีขาดหรืออะไรมาคือเราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าทุกมุมเลยนะคะอ่าทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ ลูกค้าดูได้เลยค่ะ ก่อนออกนะคะ เราเน้นเลยค่ะ อ่าเก็บรถ แบบว่าเอาให้เนียบนะคะ แต่ละคันเราเสริมแหนบให้ลูกค้าไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะคะ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าไปพร้อมใช้งานอ่าเรียบร้อยเลยนะคะ ถือว่าเราดูแลลูกค้าแบบทุกขั้นตอนเลยค่ะอ่าแล้วในแต่ละคันนะคะ อู่เรารับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานนะคะ เป็นระยะเวลาสามเดือนค่ะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ รถมีปัญหาก็โทรเข้ามาอ่าทางอู่ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่สนใจอ่าอยากได้รถสวยๆนะคะ จากทางอู่เราค่ะ เบอร์โทรอู่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ ดาบเจมค่ะ หรือว่า Facebook ทางอู่นะคะอ่าดาบเจมอู่ร้านกำนันสุดนะคะ ลูกค้าสามารถอ่าทักไปติดต่อสอบถามอ่าเรื่องราคารถหรือว่ารายละเอียดในการออกรถนะคะได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเจอกันที่อ่าอำเภอกันทรารมนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อ่านี่ค่ะชมหน้าลูกค้านะคะ อ่ารอเลิกนะคะ หลังดำนะคะอ่าลูกค้าจะสั่งเป็น อ่าชื่อนะคะหจกหรือว่าอ่าชื่อทีมงานของลูกค้าเองนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ช่าง อ่าของอู่เรานะคะ สามารถทำให้ลูกค้าได้นะคะอ่าอย่างเช่นคันนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งเป็นชื่ออ่าหจกนะคะ ของลูกค้าเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อู่ของเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ